ร้องมา น้องลิลลี่ก็คานได้แล้วนะคะเนาะไปทั่วแล้วค่ะ บิดเอวค่ะ ระวังน้องด้วย สควอตค่ะ เบาๆแบบไม่กระโดดนะคะถ้าไม่ยากจนเกินไปแล้วก็ไม่เหนื่อยจนเกินไปค่ะ อะค่ะเหมือนกระโดดตบแต่ไม่กระโดดนะคะไปค่ะ20 ครั้งขึ้นนะคะ เกาะยืนแล้วค่ะน้องนิดนึง ระวังนะลูก ท่าสองก็เนี่ยค่ะ เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะ คอสค่ะ20 ครั้งย่อนิดหน่อยนะคะ3 ท่า 3 เซตนะคะท่าละ20 ครั้งนะคะเบาๆกันเลยนะคะไปค่ะ เปลี่ยนท่าค่ะ ทำต่อเนื่องก็ได้เหงื่ออยู่นะคะเนาะ เปลี่ยนท่าค่ะ นางก็อยากได้นมจากพี่ นี่ไงของหนูอยู่เนี่ย นี่ของหนู ไปค่ะเซต3ค่ะ
อีนะ
ทำต่อเนื่องเบาๆ3เซต ก็หอบอยู่นะคะนะ โอเคค่ะท่านเพื่อนพอมีเวลาก็ ทำวนไปเลยนะคะถ้าไม่ยากจนเกินไปแล้วก็ไม่เหนื่อยจนเกินไปนะคะ3ท่า3เซตท่าละ20ครั้งขึ้นนะคะเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของเรานะคะ